เป็นคนที่ไม่ค่อยมีดั้งค่ะ แต่ว่าจะมีเนื้อปลายหน่อยนึงที่หมอดรีมฉีดยาชาแค่1จุด1จุด1จุดทรงสวยค่ะ
Review Story
สวัสดีค่ะ ชื่อน้ำนะคะ อายุ 28 ปีค่ะ เป็นพนักงานบริษัทค่ะ วันนี้น้ำก็เข้ามาอัปเดตทรงนะคะ หลังจากทำจมูกกับพี่หมอดรีมไป 5 ปีแล้วค่ะ ปัญหาก่อนทำนะคะ ก็คือว่าจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีดั้งค่ะ แล้วก็แต่ว่าจะมีเนื้อปลายหน่อยนึงค่ะ ก็เลยมาปรึกษาพี่หมอดรีมค่ะ ให้ทำจมูกให้มันเข้ากับหน้าค่ะ ที่เลือกมาทำที่นี่นะคะ เพราะว่าพี่หมอดรีมนะคะทำจมูกก็คือเป็นเทคนิคของที่นี่ก็คือวางใต้เยื่อหุ้มกระดูกแกนนะคะ จะไม่เบี้ยวไม่เอียงค่ะ ทำจมูกกับพี่หมอดรีมไม่เจ็บเลยค่ะ เพราะว่าพี่หมอดรีมฉีดยาชาแค่1จุดค่ะ ที่ปลายจมูก
ไม่เจ็บแน่นอนครับ confirm
ทำไปแล้วรู้สึกทรงสวยค่ะพี่ซิลิโคนไม่ลอยเหมือนคลินิกอื่นนะคะ มีแต่คนทักทำคลินิกไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะแนะนำตลอดเลยว่าทำที่นลินทราค่ะ